อ่าพี่น้องครับบรรยากาศทานข้าวแลงนะครับ ชิลๆเลยครับ
บ่อย่างได้ว่าแบบว่ามาไก่ปามเข้าจริงนะวะ
แจ่วปลาดาแซ่บแซ่บเนาะ
ชนะเลิศ
แก้ว มื้อเช้าเอาไปจ้ำอีกเด้อครับ จ้ำแล้วเดินทางต่อ
แม่นี่เด้
มันตุกข่อยสิฮอดมื้ออื่นเช้าบ่ล่ะมันสิเบิดตอนดึกนี่แหล้ว
เออกิน หมดกี่กระติบแล้วลูก
เออ
อุ้ยเหรอ มันเราบ่ทันกิน อุ้ย ยุ่งหลายหลายแล้วมื้อนี้ คันหลัง ตอนนี้กำลังหกโมงบ่ โอ้เพิ่งหกโมงอีกสองชั่วโมงครับพี่น้อง ใครดอกครูเอเลาแต่งหน้าบ่ยากเนาะ แต่งบ่แต่งก็หน้าเดียวอยู่แล้วแหม
อุ้ยเลยอะ <laughs>
พี่ยาวอยู่ไสพี่ยาว
มันก็พากันแตกวุ่นๆอยู่หันเด้ล่ะทั้งสามคนมันน่ะ
ว่าหันเห็นอยู่บ้านเห็น ว่าหันเห็นอยู่ร้านกับผม
พี่น้องครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่โอ้ย กินเป๊ปซี่อีกนั่นป๊าดนะ นะกินเป๊ปซี่อีกครับพี่น้องครับ เอา มึงสิยางมาหยัง มึงสิยางมาหยัง เอา
เอาน่ะ เออ แต่บ่ผู้ขา ยายเสิร์ฟ
หน้ามึงเหมาะเลยมากเลยแจวนี่
มากินอยากกินมาเป็น
คิดว่าเป็นจะได้หมู่บ้านจำอยู่อีผากมึง
เฮ้ยไหน
หมู่บ้านก่อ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 น
บอกไปเลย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 
ก่อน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 พุ่น
บ่มีมันที
เอา
อ๋อต่อแข็งไงพ่อ
อุ้ย หมูเราแข็งแข็ง
มันเย็นแล้ว
เออมันเย็นแล้ว
ตอนเราถอดใหม่ๆหอมแจ่บไปยัง
อันเป็น แต่แจวน่ะแต่ว่าแจวเหมาะเหมาะกับหน้าอันนางเอกเฮา
เอามากินได้เลย
เชื่อบ่
อยากกินไหนเวลาผมมันจะปีนปั๊บ
อุ้ยมันหมุนบ่ได้เด้มันหนัก
หมุนอะไรเห็นบ่อันนั้นปีนตีลังกาอยู่เมื่อวานนี่
แม่
เห็นบ่
บอกไป
เจ้าก็เห็นพอเจ้าก็เห็นนั่นรถเป็นลมวะ
ก้อนเกี่ยว
เออเออ
มาเอาได้แม่
ขาตีปางดัง
เงือแต่นี่เงือแต่แม่แก้มันล่ะ
แม่แกอุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่
อือ
เขาตกเขาตกใจเขาตกขมา
คือบ่ไปซอยลูกแก้มก็ได้
เนาะ
อยู่
ข่อยจะตันแม่ง่าย
สตันอยู่สามวิอยู่สามวิขอสามวิ
สองคนเลยนี่
เออ
กระเล่นไปยุ่นเด้
บางทีก็บ่
ยังไงน่าจะตันเลยมาบอยเดี๋ยว
แซมก็บ่ซอยเขาติ
กลับไปซอยอยู่กับสามวินับหนึ่งหนึ่งสาม
ไอ้บอย ไอ้บอยกับจะตันแล้วอยู่ข้างกันน่ะ
ตก ลูกไปยังมาละ
ไอ้บอยนั่งหัวนะให้จับขึ้นมาจับนะคะนั่งหัวอยู่ข้างๆ
อืม
ไอ้บอยยังสิด้วยบอย
ยังอยู่ข้างกันตัว
แม่แหละ
เดี๋ยวต้องขอเวลาทำใจนิดนึงคือแบบสตันมันกำลังตกใจอยู่
ลูกลมแม่ก็มาเป็นเชือก เงือไหล
เมินไปพักแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา
ว่าจะเรียนสี่ก่อน
เมินไปพักแรมซะนี่
จะกินอย่าง เออ
ไปหมองเก่า
นั่นจริงๆลงไปลงไปดึงกันเลยพี่โมเมนไอซี่
ขอนอนนี่ซะพอค่ะไม่ได้บอกเก่า
แต่ห้องมันเย็นดีเนาะ
มาค่ะ
เย็นจนไม่ตื่นเลยน่ะ นอนแต่บ้านนี่คุณบอกแต่คืนนี่บอก
เอ๊ะ นอนเมื่อคืนเราก็ตื่นมากินค่ะ
กินเช้า
กินแล้วก็นอนอีกหนูตื่นมากินตอนเจ็ดโมงหกโมง
ป้า
แล้วก็นอน
แต่ก็นอน
หนูก็เลยตื่นสวย
อาบน้ำไปนี่
อะไรก่อน
ไปคนจีนน้ำหอมมาเขา
เป็นหนัง
มาย่างไปหมดแล้วเหม็นเขาล้างก่อน
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าพ่อไม่อยู่นะ
ว่าอาบน้ำ
พ่อจะมายี่สิบ
ทำไมอ่ะ
พ่อกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อใหญ่ไม่สบาย
พ่อจะทำร้านหมูกระทะนะบรินค่ะ
อุ้ย ของแท้เฮ้ย
แน่
โอ้ยบ่แมนน้ำลายมันกระเด็นใส่กุยผากเอ้ย
ว่าไปเรื่อยๆ
จำวางรถมากกว่านี้
น้ำลายจะได้คือกระเด็นคักกระเด็นแน่แท้
เพราะว่า
มีคนถามว่าเอาอันนี้คือเรื่องจริงนะนี่ น้องใหม่มีพี่น้องกี่คน เอาเบาดีๆเบาดีๆ
เอาก็เลยดี แม่ไม่สี่คนจ้ะ
น้องใหม่เป็นคนที่เท่าไหร่
เป็นคนแรกเป็นพี่สุด
น้องคนที่สองอยู่ไหนโอ้น้องน้องคนที่สองอยู่ไหน
เป็นพี่คนโตสบาย คนที่สองอยู่ด้วยกัน
คนที่สาม
อยู่กับแม่
คนที่สี่
อยู่ด้วยกัน
อ๋อ แล้วพ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่กับแม่
ฮะ
เอาไม่ได้ตอบตรงไหนอ่ะ
ไม่ไม่พ่อกับแม่นี่อยู่ไหน
พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะพ่อกับแม่แยกทางกัน
อ่ะเข้า เข้าใจอยู่ตอนนี้พ่อกับแม่คือคนที่มาส่งคือไม่ใช่พ่อแม่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าเพราะ เอฟ ซี สงสัยก็คือพ่อกับแม่แยกทางกันพ่ออยู่ไหน
ตอนนี้พ่ออยู่บ้านพ่ออยู่กับย่า
อ๋อ
พ่อดูแลย่าเพราะว่าถ้าตอนนั้นหนูก็อยู่กับย่าแค่สองคนถ้าแต่ว่าหนูออกมาอยู่มาลำอ่ะพ่อย่าก็ไม่มีเพื่อนอยู่ก็เลยให้พ่อไปอยู่กับย่า
อืม อืม อ๋อ และแม่อยู่ไหน
แม่ก็อยู่แม่ทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อแต่แยกกันอยู่อยู่บ้านเดียวกันบอกพ่อเป็นคนจังหวัด
ใช่ พ่อจะ
แล้วได้ครอบครัวใหม่ใช่ไหม
ได้ได้ใหม่หมดเลยทั้งสอง
อ๋อต่างคนต่าง
อ๋อพ่อก็ได้ครอบครัวใหม่แม่ก็ได้ครอบครัวใหม่แต่เธอก็อยู่กับพ่อ
ก็
อ๋ออยู่กับย่าอยู่กับน้อง
อยู่กับย่า
คือพ่อแม่เดียวกันนี่อยู่กับน้อง อีก คือเราอยู่ด้วยกันสามคนน้องน้องอยู่นั่นอีกเป็นสามคน
ใช่
อืม แม่แม่แม่ใหม่ก็อยู่กับใหม่ แม่ใหม่มีลูกไหม ไม่โอ้
ก็มีน้องอีกสองคนอ่ะ
ไม่ไม่แม่แม่เลี้ยงน่ะมีลูกไหม
นี่อ่ะ
อ๋อมีอีกมีอีกเหรอ
ใช่
อ๋อเข้าใจกันตามนี้แล้วพี่น้องที่ผู้ใดที่ถามมาไม่อ่าไม่เคยเห็นพ่อแม่ของน้องใหม่ก็คือแยกกันอยู่แล้วก็ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว ก็ได้โทรหาแม่ไหม ไม่โทรเลยใช่ไหมแม่โทรมาไหมก็ไม่ติดต่อกันเลยกี่ปีแล้ว
เราแต่หนูออกได้สามเดือนหมด
หลาย อู้ จริงเหรอ
ใช่
แต่รู้ไหมว่าแกอยู่ไหน
รู้
อ๋อ
ตอนนี้แม่ทำงานอยู่
อืมมีเงินจะไปหาเรา ไปหาแบบว่า ก็ก็ก็อยากไปหาซื่อๆเนี่ยแหละเนาะ
กินหอดเนาะว่าว่าว่าแม่
เนาะมีเงินมีคำ อยากไปหา แต่ส่วนมากก็อยู่กับพ่อ
เรามาอยู่กับย่า
เราอยู่กับย่า
อยู่กับงานงานคนเลี้ยง
พ่อโอ้แสดงว่าพ่อก็อยู่บ้านใหม่กับแม่
แล้วให้กูถามเนี่ย
ใช่
กับแม่ใหม่
มึงเอาซ่อนกูไปหยังวะถอด
เข้าใจเข้าใจนะพี่น้องเด้อ เนี่ย
ซ่อนจากของสามกันออกของเอเลี่ยยังไม่มาเอาซ่อนกูไปสด
กินข้าวไหม
เราก็ต้องสู้
แล้วบอกเนาะแต่เศร้าเศร้าก็ได้
เราก็ต้องสู้หาเงินเก็บเงิน
เป็น เป็นพิธีกรจอยเนาะ
อย่างเดียว คิดท่องไว้ในใจว่าเรามาหาเงิน
เอาอย่าง
อะไรที่มันไม่ดีก็คือไม่ต้องไปสนใจสนใจแต่สิ่งที่ดีๆบวกๆอะไรที่มันลบๆก็อย่าไปสนใจใครคอมเมนต์มานู่นนี่นั่นก็อย่าไปสนใจเป็นตัวของเราให้ดีที่สุดสร้างโปรไฟล์ของตัวเราเอง ทำยังไงให้มันเป็นจุดเด่น ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอกไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรทำให้เรามันมีจุดเด่นของเราเป็น character ของเรา
ตัวตนของ
บางที
ตอนนี้นะ
ตัวเอง
บางทีนางเอกก็ไม่ได้รวยนะ คนทั่วทิพย์ทั่วแดนรวยกว่านางเอกสันได้เอาจริงๆ
ถูก ถูก
ทำยังไงเราจะมีจุดเด่นของตัวเราเอง
อดทนหลาย
จังสิล่ะโกะโกะกะกะอดทนเอา
อดทนหลายอดทนหลายสามเท่า
อืม
อดทนสามเท่า
อืม
มากินข้าว
อดเอา
มันไม่เหนื่อยหรอก เรามองไปนะเวลาเราเหนื่อยนะเรามองไป ว่าคนอื่นอยู่ได้เขาก็ต้องอยู่ได้อ่าคนอื่นอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้อืม
แล้วไอ้มา ฟังบ่
อย่าท้อ
ต้องบัวเรา เสียแม่
คนอื่นอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เอ้าขนาดว่า แม่ปีแล้วก็นั่งรถบัสไปแล้วกันเออวันนี้เหนื่อยจังเลยเอ้าคนอื่นก็เหนื่อยนี่หว่าแต่จุดมุ่งหมายอันเดียวคือเรามาหาเงินแค่นั้นเอง
เงินแล้วมันจะสบายทุกอย่าง มีบ้านมีรถ มีทุกอย่างมันจะมองมองไปข้างหน้าอุ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะเพราะอะไรเพราะความอดทนความขยันของเราแต่อย่าขยันนอนนะ
พ่อก็เว้าไป เวลานอนหนูก็นอน
ขยัน อาบน้ำ
อ่า
อย่าขยันนอน
ตอนตอนนี้เช็คขี้มูกกัน
โอ้ย
ใส่
เอายังยัง
บอกไปเลยเลย
ยังไงฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องใหม่ด้วยนะครับถึงว่านั่งนั่งสินอนกับซ้ำให้นั่งนอนไปเพราะว่านั่งกับเด็กหน่อยอยู่
ไม่กำลังเด็กกำลังกินกำลังนอน
เออวัยกำลัง กำลังสแต็กเก่งบอกง่ายๆแต่ว่าโปรโปรไฟล์
เออ เขายังเป็นเด็กหน่อยอยู่
ฟังไว้อดทน
โปรไฟล์ของหนูก็ทำอย่างนี้แหละไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนไม่ต้องเหมือนพวงมณีก็สไตล์ของพวงมณีของเราก็สไตล์ของเรา
แม่
ไม่ต้องไม่ต้องปรับเปลี่ยน
เป็นตัวตนของตัวเอง
เอาไม่ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อใครทำตัวของเราให้มันเป็นของเรา
จะไปสนใจดราม่า
เรา เรา เราจะมีโปรไฟล์เป็นของตัวเอง เหมือนกับพ่อเนี่ย
ก็จังเออ
เหมือนกับพ่อเนี่ย โอ้ย แต่ก่อน
เนี่ย
โอ้ยทำไมพ่อกานต์ชัยใจร้ายใจไปด่าคนนู้นด่าไม่
อ่ะ
ทำไมปากไม่ดี
เพราะเลยนู่นนี่นั่น พ่อไม่สนใจ
ดราม่าเนาะอ่า
ด่ามาสนั่นเลยสุดท้ายแล้วพ่อการด่าหน่อยจ้างจ้างพอดับนี้โอ้ย
เอ้ยกูหมานแล้วไม่
อี
ด่าคอยแน่
ได้เลยได้
อีผากเอ้ย
ด่าคอยแน่คอย
จ้างหอดด่าคนบัดนี้ จ้างไปด่าคนนั้นจ้างไปด่าจ้างพ่อการด่าคนนั้นไหนจ้างคนนั้นด่าคนนั้นไหน สร้างวิกฤตมันเป็นโอกาส เอาสู้สู้พ่อเป็นกำลังใจให้ เอาสู้สู้จ้า
จังไม่เกี่ยไม่ได้ไล่ชดด่าคนด่าอะไรด่าด่ามาวัดห้างไอ้
เออ
นี่หอยแบบ
อ่ะเจอกันเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
คอมเมนต์ได้ลบลบ